การเลือกตั้งเทศบาลปี 2564 การเลือกตั้งระดับเทศบาลจะจัดขึ้นในฟินแลนด์ในวันที่ 13 มิถุนายน การเลือกตั้งระดับเทศบาลหมายถึงอะไร การเลือกตั้งระดับเทศบาล สมาชิกที่ได้รับเลือกตั้งให้เป็นสมาชิกสภาเทศบาล จะเป็นผู้ตัดสินใจเกี่ยวกับการดำเนินงานในด้านการเงินและการบริการของเทศบาล ในการเลือกตั้งระดับเทศบาลนั้นจะจัดขึ้นในทุกๆ 4 ปี งานของเทศบาลคือการบริการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของประชาชนในเขตเทศบาล เทศบาลรับผิดชอบในเรื่องการศึกษาและสถานที่รับเลี้ยงเด็ก กิจกรรมทางวัฒนธรรม งานเยาวชน และงานห้องสมุด นอกจากนี้ เทศบาลยังรับผิดชอบในเรื่องของการก่อสร้างอาคาร การจัดการเรื่องขยะ และการบริการด้านดูแลสุขภาพ ในการเลือกตั้งระดับเทศบาล ผู้ที่ได้รับเลือกตั้งให้เป็นสมาชิกสภาเทศบาล จะเป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องเหล่านี้แทนพวกเราทุกคน ใครสามารถลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งระดับเทศบาล ประชาชนทุกคนที่มีอายุเกิน 18 ปี สามารถลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งระดับเทศบาลได้ ทุกคนสามารถลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ในที่ของชุมชนของตนเอง เทศบาลถิ่นที่อยู่อาศัยจะเป็นเขตเทศบาลที่คุณอาศัยตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน ปีนี้เป็นต้นไป นอกจากพลเมืองฟินแลนด์แล้ว พลเมืองของประเทศในสหภาพยุโรปอื่นๆ เช่นไอร์แลนด์หรือนอร์เวย์ที่อาศัยอยู่ในฟินแลนด์ สามารถลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งระดับเทศบาลได้ บุคคลที่ย้ายมาอยู่ในฟินแลนด์จากนอกสหภาพยุโรป สามารถลงคะแนนได้ถ้าได้อาศัยอยู่ในฟินแลนด์เป็นระยะเวลาอย่างน้อย 2 ปีติดต่อกันก่อนวันที่ 23 เมษายน 2564 จะมีการส่งหนังสือแจ้งสิทธิ์ในการออกเสียงให้กับคุณไปทางไปรษณีย์ ซึ่งเป็นจดหมายสำคัญที่จะแจ้งเกี่ยวกับสถานที่ที่ให้คุณไปลงคะแนนเสียงในวันเลือกตั้ง คุณสามารถลงคะแนนเสียงได้อย่างไร หากต้องการคุณสามารถลงคะแนนเสียงล่วงหน้าได้ในวันที่ 26 พฤษภาคม ถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2564 จะมีสถานที่เลือกตั้งล่วงหน้ามากมาย และคุณสามารถลงคะแนนเสียงได้ในที่ที่คุณต้องการ ในวันที่ 13 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งนั้น คุณสามารถลงคะแนนได้ที่หน่วยเลือกตั้งของคุณเท่านั้น และคุณจะต้องมีบัตรแสดงตัวคุณในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ทำไมเราถึงต้องลงคะแนนเสียง คุณควรที่จะลงคะแนนเสียง เพราะมันจะมีผลในเรื่องที่ว่าใครจะเป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมและชีวิตประจำวันของคุณ ผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งจะเป็นตัวแทนของคุณในการตัดสินใจ เช่น การจัดการเรื่องสถานที่รับเลี้ยงเด็ก ความเป็นไปได้ในเรื่องกิจกรรมยามว่างของเด็ก หรือเรื่องโรงเรียนและการบริการด้านสุขภาพในพื้นที่นั้น ดังนั้นจึงควรลงคะแนนเสียงให้กับผู้สมัครที่เห็นความสำคัญในเรื่องเดียวกับคุณ หากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกตั้งเป็นภาษาไทย สามารถติดต่อได้ที่สมาชิกสภาผู้อพยพถิ่นฐานประจำเมืองซาโล หรือสามารถส่งอีเมลมาที่ maahanmuuttajaneuvosto@salo.fi.